โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับในช่อง Km Gamer นะครับผมเรามาอยู่กันในเกมเดิมเลยนะครับผมก็ Super Mecha Champions เราอยู่ในเกมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวเหมือนเดิมเลย หุ่นยนต์ฟรีนะครับผม นี่ ไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นเลย เห็นป่ะ มันขึ้นมือใหม่ เลเวล 1 เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวดวง พูดผิด ดวงตาแห่งการตัดสินนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย เดี๋ยวเราขอไปคนเดียวดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคมาแล้ว ดูแบบก่อน เดี๋ยวลงตรง นาฬิกาเลย ป่า
Okay.
ไม่รู้ว่าจะมีตีหรือเปล่านะ เอ้ยผมมาคนเดียวสิ ดวงตาเหมือนเป็น sniper นะ ถ้าเล่นแบบ 3-3 นี่ก็น่าจะแบบ อันตรายนิดนึงนะ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิว คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มสัก ครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราหาไอแคนนอนก่อนนะ มีแทนนี่ โอเค เอ้ย เมื่อกี้เหมือนเสียงน่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้ว เออนึกว่าสไน แตกหนึ่ง ไป ฟาร์มต่อ โอเค เดี๋ยว เราแปลงร่างเลย
今日はよろしくね。
สวยดีนะ คลิกซ้ายก็ ยิงปกติ เป็นเลเซอร์ Q ก็วาร์ปน่าจะเป็นแบบบิงไปเลย บิง ปึ๊บ โอเค คลิกขวา เพิ่ม damage นะ นั่นปะ โอเค คร่าวๆนะ เหมาะสำหรับ ยิงไกลนะ โอเค ข้างหน้ามีเสียงปืน ไม่รู้ว่าคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปดู เฮ้ย เฟี้ยวอยู่ เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จ สวย เราได้สไนสีทองละ อู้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  แน่
悪くなかったわ。
นัดเดียวเข้าเป้า มีอีกไหม มีอีกไหม เอ้า แล้วออกมาทำไมวะ ไม่เอา โอเค โอ้โห อุ้ย กล่องเต็มเลย แต่วงบีบมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าวงแล้ว วงแรกๆไม่น่าเป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นวงแบบท้ายๆหน่อยอะ เจ็บ ตอนนี้เรามีสไนแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ยืนได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าวงเลย ข้างหน้ามีเสียงปืนนะ ข้างหน้ามีเสียงปืน 2 ใกล้ๆด้วย ที่อยู่ข้างหน้านี้ ไม่เห็นมีเลย บางทีมันขึ้น ไม่แน่ใจบางทีมันมีหรือไม่มีเหมือนกันนะ ติดอ่าง เดี๋ยวเราไปเล่นดักฮอเมืองดีกว่า แน่เราเจอแล้ว
私からのプレゼントよ。
แน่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 ทำไมจ๊ะ
銃声よ。気を引き締めて。瞬殺ね。
ทำไมจ๊ะ มารีเซ็ตตัว เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปก็ถึงแล้วเนาะ เตือนอีกละแม่งขยันเตือนเหลือเกิน ส่วนมากเราจะเจอคนต่างชาติมากกว่าคนไทยนะเกมเนี่ย และบางทีเราก็ฟังเขาไม่ออกเหมือนกัน แต่วันนี้เล่นแล้วเจอคำคำหนึ่งแม่ง พูด fuck you อันนี้คือเข้าใจเป๊ะ โคตร แล้วก็หงิด เฮ้ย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  เจอ ข้างหน้า ใช่ไหมหมี
今日はよろしくね。
บวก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  ไปไหนแล้วอ่ะ น่าจะเป็นบอทนะ
致命傷にはならなかったか。
บอทปะวะ
あなたには防げないわ。狙った獲物は逃がさない。
มาดิ มาดิ
あなたには防げないわ。
แตกนะแตกนะ นี่เล่นแบบประชิดเลยอ่ะ
未熟ね。
เตือนคุณ ขอหาที่ยืนก่อน ข้างหน้า ข้างหน้าแน่เลยทุกคน
今日はよろしくね。
มันขึ้นว่าห้ามถือ แน่
もう行かなきゃ。
ได้ยินเสียงแน่ ผมว่าใช่ ไหนวะ เอ้ย
敵のメカに遭遇。気をつけて。
เจอแล้ว โดน
命中。
เราเจอแล้วนะเมื่อกี้ แตก
気配を感じる。
เขาหายไปแล้วทุกคน เขายังอยู่ที่เดิม นิดเดียว เขาจะโผล่มาอีกไหม โอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวจริง อันแน่เล่นตัวเดียวกันด้วย เขาว้าไปอยู่ข้างบนแล้วครับ
遅す。
お知らせです。フィールド内に残っている選手が
มาดิ เจ็บนะ เจ็บนะ
かなり少なくなってきました。
ผมขอเข้าหัวอีกนัดเดียวอะ
大会は間もなく大詰めを迎えます。
มาดิออกมาดิ เห็นไหม มันโดดล่ออยู่ข้างล่างเป็นตีด้วย เดี๋ยวเราต้องเอาข้างบนก่อน นั่นไงเล็งกูจริงด้วยเล็งจริงด้วย อุ้ย
まだ速さが足りない。敵のメカに遭遇。気をつけて。
เจ็บเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บแล้ว ขอเปลี่ยนที่ก่อน บ่อยเลยครับบ่อยเลยเดี๋ยวไปเล่นไอ้ตัวข้างบน เจอกันเลย
今日はよろしくね。とんだ誤算だわ。
เฮ้ย โอ้โหเราโดนตีฝั่งนั้นอีก ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
ชิบหายของจริงแล้วทุกคน
敵のメカに遭遇。
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
気をつけて。
มาดิเล่นมาลาด เล่นอะไร
今日はよろしくね。
เฮ้ยเฮ้ย
あなたには防げないわ。
เฮ้ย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 
まだ速さが足りないか。
มาจากไหนมาจากไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราเห็นตัวนู้นอยู่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคน
あ、銃声よ。気を引き締めて。あ、あ。
ไม่ไหวแล้วอันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริงเลย ตกใจ
優勝にはならなかったか。
ผมจะเอาไอ้ตัวนั่นก่อนนะเอาไม่ถึงนะดิ เราติดจน4ตัวเลยตอนเนี้ย โคตรยากอะเห็นปะ ตัวหนึ่งละ
逃げられると思ってるの？頼れるのは自分の力のみ。
บอกแล้วแม่น
悪くなかったわ。敵のメカに遭遇。
อุ้ยเนี่ย
気をつけて。
หาย ชิบหายชิบหาย
想定外の。銃声よ。気を引き締めて。
มันเห็นได้ไงวะ เนี่ย โหแล้วผมก็โดน หายละ
逃げられると思ってるの？
โยนแตกแล้วอ่ะ อ๋อไงดีเนี่ยพีท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวให้ผมเล่นอยู่ ใกล้เลยนั่นไง
逃がさない。まだ速さが足りないか。
これからが最も緊張する時間帯ですね。
ถึงแตกก็ไม่เป็นไรแล้วตอนเนี้ย
現在残り3名です。
เพราะยังไง
さすがのリコちゃんもドキドキしてきました。
อย่างน้อยเราก็ต้องได้ที่2อะ บอกเลยอย่าพลาดลงจากหุ่นยนต์นะ
逃がさない。
เออนั่นแหละ ไม่ออกก่อน ออกเลยออก ให้มันมาด้วยกันปะวะเนี่ย ดูดิ
まだ速さが足りないか。メカだって無敵じゃないわ。押してダメなら引くまでよ。
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว มาดิมาดิ บอกเลยอย่าพลาดลงมา
敵のメカに遭遇。気をつけて。
遅すぎる。
อีโดนหัวไป เอาดิ เอาดิ เอาดิ
とんだ誤算だわ。
เจ็บนะ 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 เอาจะแตกแล้ว จะแตกแล้วแน่เลย
逃がさない。
อ้าวแตกเอาดิตัวเดียว
残り2名となりました。直接対決です。この状況で広告を挿入するなんて
มาดิ
絶対に NG ですからね。
อยู่ไหน
あなたには防げない。
ล่าง ล่าง ล่างแล้วจะรอดไหมจ๊ะ มาดิ
とんだ誤算だわ。
มาดิมาดิ แตกหมดนะแตกหมดนะ มาดิ
優勝です。
ทำไม
優勝者がついに決まりました。皆さん、大きな拍手を。
นึกว่าจะแพ้แล้วเนี่ยเกมเนี่ย
今日は
ถ่ายรูปหน่อย นี่ก็ รีวิวคร่าวๆนะ กับ หุ่นยนต์นะครับ ผมจะ ไม่ได้เลยเกมเนี้ย โหโคตรตึงอ่ะ สุดท้ายอะ ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้ว เพราะว่า หุ่นยนต์2ตัวมันหันมาเล่นที่ผมคนเดียวเลยอ่ะ ดีนะที่วงสุดท้ายมันบีบเข้ามาก็เลยรอดนะครับผม ก็ที่1นะครับผม ที่1 number one โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับผมกับ ดวงตาแห่งการตัดสินนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็แอดชื่อผมมาได้เลยนะครับผมคอมมองนะ แล้วก็คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำ คลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อน บ๊ายบาย เมื่อกี้ผมลืมพูดเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อติดตามข่าวสารจากช่อง KM Gamer นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้รีวิว หุ่นยนต์ตัวไหน หรือว่าตัวละครหรือให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับผม สามารถ พิมพ์บอกในใต้ คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Goodbye.